สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเช่าพระเครื่องนะครับ สามารถแอดไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยนะครับผม วันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นปาฏิหาริย์ EOD นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองเหรียญที่นำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นเหรียญที่อยู่ในชุดของขวัญนะครับผม ซึ่งชุดของขวัญเนี่ยจะมีการจัดสร้างทั้งหมด ห้าพัน ชุดนะครับผม ในชุดเนี่ยจะมีพระทั้งหมด เก้า องค์ ก็คือเป็นเหรียญกลมรูปไข่เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม เนื้อ ก็คือจะมีเนื้อกะไหล่ทอง กะไหล่เงิน แล้วก็กะไหล่นากลงยานะครับผม แล้วก็เป็นเหรียญทรงเสมา แล้วก็เป็นรูปหล่อนะครับ ก็จะมีทั้งสามเนื้อเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ในชุดของขวัญนะครับ ก็จะถูกแบ่งแยกขายกันไปครับผม จะไม่แบบส่วนใหญ่คนที่เช่าไปครับ เขาจะชอบแบบแบ่งองค์นั้นไปขาย แบ่งองค์นี้ไปขาย แล้วก็เก็บไว้แบบนี้ครับ ฉะนั้นเหรียญที่นำมาให้ชมนะครับ ก็คือจะมีสองเหรียญ ก็จะเป็นกะไหล่ทองหนึ่ง แล้วก็กะไหล่นากหนึ่งครับผม จะเป็นลงยานะครับ แล้วก็ทุกเหรียญเนี่ยจะมีเลขกำกับนี่ครับ อันนี้จะได้เลขสองห้าหนึ่งนะครับ จะได้เลขสามหลักมานี่ครับ การจัดสร้างทั้งหมดจะมี ห้าพัน ชุดนะครับ ก็จะมีตอกเลขตรงนี้ครับ นี่ครับ จนถึงเลข ห้าพัน นะครับผม เหรียญรุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อคูณท่านปลุกเสก แล้วก็จุดประสงค์หลักเนี่ยก็คือช่วยทหาร EOD สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผม การปลุกเสกเนี่ยนอกจากหลวงพ่อคูณแล้วก็ยังมีหลวงพ่อหวนนะครับ หลวงพ่อเสน่ห์ พระมหาสุรศักดิ์นะครับ แล้วก็เกจิท่านอื่นๆอีกนะครับ รวมประมาณ ยี่สิบ ท่านนะครับผม นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละเหรียญนะครับ เหรียญที่ลงยาน้ำเงินเนี่ยจะเป็นกะไหล่นากนะครับผม กะไหล่นากลงยาน้ำเงินนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะเหรียญทรงรูปไข่นะครับผม แล้วก็เป็นองค์หลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อเนี่ยจะมีลักษณะเป็นหลับตานะครับผม นี่ครับ หลับตาภาวนานะครับ เส้นหน้าผากคมชัดเจนนะครับ ดูตรงเปลือกตารอยย่นบริเวณข้าง ข้างตานะครับ บริเวณหางตาเห็นไหมครับ มีรอยย่นนะครับผม อันนี้จะเป็นกะไหล่นากนะครับ ที่ลงยาน้ำเงิน ดูเส้นริ้วเส้นสายการแกะบล็อกครับ นี่ครับ ริ้วจีวรลึกคมชัดนะครับผม แล้วก็ในบริเวณริ้วจีวรเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นขีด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 เหมือนย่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 นแบบนี้นะครับ นี่ครับ บริเวณสังคตินะครับผม อันนี้ก็จะตอกเป็นเลขสองห้าหนึ่งนะครับ ก็จะมีเลขกำกับทุกเหรียญนะครับผม ที่อยู่ในชุดของขวัญนะครับ แล้วก็ด้านในบริเวณหูเหรียญ นะครับ จะมีเส้นสายฝนขวางขวางเห็นไหมครับ นี่เส้นสายฝนขวางขวางนะครับผม เหรียญรุ่นนี้การออกแบบใบหน้านี่ก็จะมีความคมชัดสวยงามนะครับ แล้วก็พลิกมาดูด้านหลังนะครับผม นะครับ ตรงหูเหรียญก็จะมีเป็นริ้วๆริ้วๆนะครับ แล้วก็จะมีขี้ปิ้นตรงด้านข้างหูเหรียญที่เกิดจากการตัดนะครับผม ผิวเหรียญเรียบตึงคมชัดนะครับ ขี้ปิ้นจากการตัด ก็จะมีเห็นโดยตลอดนะครับ ด้านหลังก็จะมีต่อโค้ดนะครับผม วบลนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดพิเศษนะครับผม เป็นรุ่นปาฏิหาริย์ EOD นะครับ ดูเส้นแตกคมๆตรงคำว่าพระเทพวิทยาคมนะครับ ตรงยอยักษ์เห็นไหมครับ กับมอม้า ปลายแหลมเรียวคมนะครับ เหมือนปลายเข็ม ดูอักขระตัวอักษรคมชัด นี่ครับ ลายแกะสวยงามนะครับผม อันนี้จะเป็นกระไหล่นาคนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกนะครับผม นี่ครับ ตัวฟันตัดเนี่ยจะค่อนข้างคมนะครับ เนื่องจากเป็นเครื่องจักรสมัยใหม่นะครับ เป็นขอบตัดหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ นี่ครับ ใบมีดที่ใช้ตัดเนี่ยก็จะมีความคมมากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นกระไหล่ทองนะครับ ลงยาสีแดงนะครับผม นี่ครับ ใบหน้าสวยงามนะครับ ริ้วรอยย่นเห็นชัดมาก เส้นหน้าผากนะครับผม ดูเส้นสายการแกะริ้วจีวรครับ นะครับ จะมีรอยเหมือนย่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 นอยู่นะครับ ในร่อง อันนี้จะเป็นเลขเดียวกันนะครับ สองห้าหนึ่ง นะครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองลงยาแดงนะครับ ตรงหูเหรียญเหมือนเดิมนะครับ มีเส้น สายฝนของขวางนะครับ ด้านในหูเหรียญ นี่ครับกระไหล่ทอง ดูเส้นสายการแกะบล็อกนะครับ อันนี้ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับต่อโค้ดบวรนะครับผมหนึ่งโค้ด แล้วก็โค้ดพิเศษหนึ่งโค้ดนะครับ พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณคำว่า หลวงพ่อคูณด้านใต้ก็จะมี EOD อยู่ครับ ปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ ดูลายกนกคมสวยชัดนะครับ ตัวอักขระ มีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับผมดูครับ อยู่ทั่วเหรียญเลย นี่ครับ ขอบตัดก็จะมีทั้งแบบตัดขาดทีเดียวแล้วก็ตัดฉีกออกนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้ เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นปาฏิหาริย์ EOD นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผม เนื้อที่นำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นเนื้อกะไหล่ทองลงยาแดงนะครับ แล้วก็กะไหล่นากลงยาน้ำเงินนะครับผมจะอยู่ในชุดของขวัญที่จัดสร้าง ห้าพัน ชุดนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับ ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นมาเพิ่มเติมจะทำคลิปอีกนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ